และเพลงต่อไปค่ะ
แน่เราเพลงหล่อๆไม่เคยได้
โถลูก และเพลงคนไม่สำคัญของพลพลนะคะ จะถูกขับร้อง
มาริวแน่เลยอะมองงั้นอะ
โดยนักแสดง ที่ชื่อว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาเร็วค่ะ
มาเร็วค่ะ
ไม่ลงไปร้องได้ร้อง
ลองได้
เพลงดี
ลองดูนะคะว่า character ของมาริวคือ
ไม่สดเอง character อันนี้นะคะเขาชื่อว่าอากาแพนทัสเขาจะเป็นหนุ่มหล่อหล่อปะ
ขอชื่ออีกทีนะคะ หน้ามันตะลึงไปแป๊บหนึ่งนะคะ
อากาแพนทัส
อากาแพนทัส
ใช่จำชื่อตัวเองให้ได้ก่อนอื่น
อากาแพนทัส
นี่จะต้องเป็นแบบสมัยแบบคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์คณิต
อากาแพนทัสนะคะ
หนุ่มหล่อพูดมากพูดมากชอบพูดอะไรเว่อร์ๆให้หญิงสาวสนใจ
เป็นตัวของตัวเองเลย
หัวอ่อนนะเชื่อคนง่าย แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แล้วก็ตามติดชีวิตเขาตลอดทำทุกอย่างตามคำสั่งของเขาตลอดเพื่อให้ได้ความรักนั้นมาอยู่ในมือ
ผู้หญิงที่เขาชอบคือใครคะ
ก็คือคุณโรสค่ะ ปิ๊ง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 
มันจะมีปัญหากันมัน
และ